อายุทำอะไรกัน
เขาก็อีบู
ซ่อมเก้าอี้อยู่เหรอ เก่งมากเลยเนี่ย บอกวิธีหน่อยนี้ทำยังไง
ไม่ได้แค่หนี
อืม
ก็หมู
หมุน โหเก่งมากเลย
อืมอีเอซี อืมอีเอซี อันนี้มากี่อย่าง
ไม่เป็นไรเสียบลงไปเลยครับเสียบลงไปได้เสียบลงไปได้
อันนี้ อันนี้มาเก็บไว้
ได้เสียบได้ลูกเสียบเข้าไปเลย
อันนี้มาเก็บไว้
อ่ะเสียบเข้าไปในรูเลยครับเหมือนกันครับ โอเคเสียบเลยครับโอเคแล้วเอาไขควงหมุนเลยครับ อืม หมุนตรงๆนะครับ ว้าสำเร็จ เก่งมากเลยเนี่ย อืม
หมา